นาทรายหมู่ที่ 5 ของเรานะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เมื่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะคะปลูกต้นไม้เสร็จนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะทางหัวหน้าส่วนราชการนะคะ
ค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะคะ ค่ะในวันนี้ค่ะพวกเรานะคะ จะขอนะคะสัมภาษณ์กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะคะว่าวัตถุประสงค์หลักๆนะคะของการจัดกิจกรรมในวันนี้ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับวันนี้ ผมอยู่ที่ บริเวณสระน้ำนะครับหนองหล่มนะฮะบ้านหนองนาทรายหมู่ที่
ขอเรียนเชิญนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับร่วมกันปล่อยปลานะครับ
5 ตำบล นาดินดำ อำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยนะครับ วันนี้เรามีกิจกรรมสำคัญก็คือเป็นการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะครับจำนวน 200,000 ตัวนะฮะซึ่งเป็นปลาพื้นถิ่นนะครับ โดย มีวัตถุประสงค์เพื่อ จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ นะ สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งมีพระชนมายุครบ 91 พรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม 2566 นะฮะ ซึ่งในการ จัดกิจกรรมครั้งนี้ ก็ได้รับความร่วมมือ เป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรมประมงนะครับโดย ประมงจังหวัด ได้นำพันธุ์ปลานะครับมา สนับสนุนนะครับนอกจากนี้แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากท่านนายอำเภอเมืองเลยท่านนายกเทศมนตรี ตำบลนาดินดำ รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการนะฮะ พี่น้องภาคส่วนทุกภาคส่วนและก็จิตอาสา 904 จิตอาสาประชาชนที่มาร่วมทำกิจกรรมอันสำคัญครั้งนี้ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่เราได้ปล่อยพันธุ์ปลาเข้าสู่ธรรมชาติก็จะทำให้ ปลานั้นได้เติบโตนะครับแล้วก็เป็นแหล่งอาหารให้กับพี่น้องประชาชน หนองหล่มก็เป็น หนองน้ำนะครับที่ เหมือนกับว่าเป็น แหล่งน้ำสำคัญแล้วก็เป็นแหล่งอาหารของพี่น้องชาวบ้านหนองนาทราย นะที่ใช้ในการปลูก เอาน้ำมาปลูกข้าวนะครับทำไร่ทำนานะแล้วก็ทำการประมงด้วยนะครับในส่วนที่ นำไปขยายพันธุ์ต่างๆนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ นำทำอาชีพประมง อีกทางหนึ่งนะ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วผมก็ยังมองว่า กิจกรรมในวันนี้เรายังมีการกิจกรรมส่งเสริมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมก็คือการปลูกต้นไม้นะครับ
โอ้ ค่ะ
เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นให้มีป่ามากขึ้น ตามพระราช สวนีของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งพระองค์ท่าน ได้ ตรัสไว้ว่าหากในหลวงเป็นน้ำข้าพเจ้าขอเป็นป่านะครับเพื่อที่จะ
อืม
ดูแลรักษาให้ ต้นน้ำนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็อยากจะเรียนไปยังพี่น้องประชาชน ชาวบ้านหนองนาทรายชาวตำบลดาวดินดำชาวจังหวัดเลย
ค่ะ
ให้ร่วมกันนะครับ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปลูกต้นไม้คนละต้นก็ช่วยกันแล้วนะครับในการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อม นะครับให้กับ โลกของเรา ได้สวยสดงดงามนะให้ มีความเจริญยั่งยืนสืบไป ครับ
ค่ะนั่นก็คือเป็นเสียงท่านเจ้าเมืองนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะคะที่นะคะในวันนี้เนี่ยนะคะก็ทั้งมาทำกิจกรรมที่สำคัญแล้วก็ท่านเองเนี่ยนะคะได้เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดเลยนะคะแล้วก็ พี่น้องนะคะปวงชนชาวไทยที่เข้ามารับชมการไลฟ์สดของช่องทางโรงเรียนจิตอาสา 904 ในวันนี้ค่ะดังที่ท่านบอกนะคะปลูกต้นไม้ปล่อยปลาทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับ ปวงชนชาวไทยและก็โลกใบนี้ด้วยค่ะค่ะในวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ ขอถวายเป็นพระราชกุศลและเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ท่านนะครับใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครบรอบ 91 พรรษาด้วยครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ